สวัสดีค่ะร้าน Make Race Shop นะคะ มารีวิวสินค้าค่ะ อยู่กับรถ Toyota Altis นะคะ ติดตั้ง Keyless Push Start กับที่ร้านค่ะ ตอนนี้ก็ติดตั้งเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ระบบ Keyless นะคะ การใช้งานค่ะ เวลาเดินถือตัวรีโมทเข้าใกล้ตัวรถนะคะ ตัวรถก็จะทำการคลายล็อกให้เองอัตโนมัตินะคะ สังเกตจากไฟเลี้ยวกระพริบเตือนนะคะ อันนี้เราก็ทำการคลายล็อกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ทำการคลายล็อกทุกประตูเลยนะคะ แล้วก็เดินออกห่างจากตัวรถค่ะ ตัวรถจะทำการล็อกให้เองอัตโนมัตินะคะ แล้วก็สามารถกดสั่งสตาร์ทรถผ่านตัวรีโมทได้นะคะ กดได้เลยค่ะ ตอนนี้เราก็ทำการสั่งสตาร์ทเครื่องยนต์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ระบบข้างในทำงานปกติทุกอย่างเลยนะคะ รถรุ่นนี้นะคะ เป็นกุญแจแบบเสียบสตาร์ทนะคะ ก็ติดตั้งเป็นปุ่มสตาร์ทแทนค่ะ การใช้งานนะคะ กด1ครั้งจะเป็นไฟ ACC ค่ะ แล้วก็กดครั้งที่2จะเป็นไฟ on นะคะ แล้วก็กดครั้งที่3จะเป็นการปิดค่ะ ส่วนทำการสั่งสตาร์ทเครื่องยนต์นะคะ โดยการเหยียบเบรกนะคะ แล้วก็กดที่ปุ่มได้เลยค่ะ เท่านี้ค่ะรถก็ทำการสั่งสตาร์ทเครื่องยนต์ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ระบบ keyless ของเรานะคะ เวลา เครื่องทำการสตาร์ทอยู่นะคะ ก็สามารถทำการปลดล็อกคลายล็อกที่ตัวรีโมทได้นะคะ ท่านไหนนะคะ อยากสตาร์ทเครื่องไว้แล้วก็ออกไปทำธุระหรือว่าไปเข้าห้องน้ำอย่างนี้นะคะ ก็ทำการสั่งสตาร์ทเครื่องไว้แล้วก็ล็อกรถไปทำธุระส่วนตัวได้เลยค่ะ ค่ะท่านไหนนะคะ สนใจติดตั้งระบบ Keyless Push Start นะคะ ก็ inbox เข้ามาสอบถามร้าน Make Race Shop ได้เลยนะคะ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ